โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม LINE Rangers อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่มตู้เพิ่มโอกาสได้รับเกียร์อัปเกรดธาตุไม้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์โดนแน่นอน ธาตุไม้เหมือนกันนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่สุ่มได้อัปเกรดธาตุแสงไปนะครับ ก็คลิปนี้ เราก็จะมาตามล่าหาเกียร์โดนให้บาวล็อกนะครับ แล้วก็บอสเมอร์นะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วผมสุ่มไป 1,400 Ruby เราไม่ได้เกียร์โดนสักชิ้นเลยนะครับ และในตอนนี้ผมจะมาแก้มือนะครับ ครั้งแรกนะครับ ไป เราจะเปิดเอาการันตี 3,000 Ruby นะครับ ขาดอีกประมาณ 1,600 Ruby นะครับ ถึงจะได้การันตี1นะครับ มาว่ะทุกคน ตอนนี้ผมได้เกียร์อัปเกรดธาตุไม้แล้วนะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือเราอยากได้เกียร์โดนแน่นอนมากที่สุดนะครับ เพราะว่า อยากเอามาใส่ให้บาวล็อกบอสเมอร์นะครับ แล้วก็ชิองนะครับ ซึ่งค่าเกียร์โดนในรอบนี้คือดีมากนะครับ มีระยะเวลาที่สร้าง Ranger นะครับ แล้วก็โจมตีรวมแล้วก็โดนแน่นอนนะครับ แล้วก็ option นะครับของสายธาตุไม้นะครับ นี่แหละครับที่ผมอยากได้ มาแล้วนะครับ ชิ้นแรกนะครับ โดนแน่นอนของ ID นะครับ The Ripper นะครับ ไปกันต่อครับ ผมหวังว่าจะได้สัก2ชิ้นครับ เกียร์โดนแน่นอน ในการสุ่มรอบนี้นะครับ แล้วเรายังมีการันตีอีก1กล่องนะครับ เอาไปลุ้นเกียร์อัพแสงเหลืออย่างอื่นครับ โอ้โห 5 ดาวล้วนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรา ได้ของดีมาแล้วครับ คุ้มแล้ว ก็ไปกันต่อครับ โอเคครับ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 2,200 Ruby นะครับ ก็ใกล้การันตีแล้วนะครับ 6 ดาวล้วน ก็ยังดีนะครับ ที่ได้ 6 ดาวมาถึง 5 ชิ้นนะครับ แต่ว่าขอเป็นเกียร์ 7 ดาวโดนดีกว่านะครับ จะได้เอามาใส่ให้ครบๆทุกตัวนะครับในทีม ขาดเยอะมากนะครับ อยากได้สัก 2-3 ชิ้นขึ้นไปน่าจะโอเค เดือนนี้น่าจะทำให้ทีมผมยกระดับได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยเกียร์โดนด้วยอัพแสงอัพไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเกลือนะครับ rate เริ่มไม่มาแล้ว โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เราได้เกียร์มาใส่ให้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โดนมา2ชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีก1ครั้งการันตีสุ่มนะครับ ไป ครั้งสุดท้ายไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยการันตีต่อนะครับ ผมว่าผมคุ้มแล้วล่ะ ได้เกียร์โดนมา2ชิ้น แล้วก็ได้อัพแสงอัพไม้มาอย่างละ1 โอเค ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าเกลือ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกล่องการันตีกันเลยนะครับ มา ผมจะให้มันกระโดดประมาณ4ครั้งนะครับ ค่อยกด โอเค 1 2 3 เป้ง โอเค ก็ดีนะครับ ผมได้เกียร์โดนมา 3 ชิ้นพอดีใส่ให้กับบอสแล้วก็ล็อกแล้วก็ชิองนะครับ แล้วก็ยังได้อัพแสงมา1แล้วก็อัพไม้มา1นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆครับในงบ 3,000 Ruby นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผลประกอบการครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับก็เป็นเกียร์โดนแน่นอนครับ ได้มาถึง 3 ชิ้นเลยนะครับใน 3,000 Ruby ครับ แล้วก็มี เกียร์ธาตุไม้นะครับ ช่องกลางนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ ธาตุแสงนะครับ ที่เราสุ่มในคลิปที่แล้วนะครับ